ไม่ได้เขาเอาอะไรมีเสียมยืดเข้าไปเลย นี่ ได้แต่ตูดมันพี่น้องเลย อืม แมงมันบ่ แมงมันนะเนาะ อ๋อ หลายเติบ นี่ ผมบวกเลยพี่น้องเลยน่า สบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพอกับบอกกับคำเก่าเนาะ บอกคำก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องมาดอกห้องพี่น้องเอ้ย หาคือหาหน่อไม้นั่นแหละ บ่ได้หาหน่อไม้ร่นน่ะนะ คืออยากแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แต่มาแต่บ้านแม่น้องกิบเพิ่นบ่ได้ หาบ่ได้กินแกงหน่อไม้ร่นน่ะพี่น้องเอ้ยไป ได้ว่าจะมาหาหน่อไม้มื้อนี้ มาก็บ่ได้มาคนเดียวหรอกพี่น้องเอ้ยมากับเบาตีเพิ่นร้านพี่น้องเอ้ยมากับร้าน ก็จะไปกับขอบคุณ เอฟ ซี คน ที่เขามามาติดตามรับชมบองคำตลอดมาเนาะไป ดูประกันพี่น้องเอ้ยว่าบองคำจะมานบ่ มาตีเพิ่นกับพี่น้องไอ้ร้านอ่ะสบายดีเนี่ยี
สบายด วันนี้ก็เฮาสิมาพาพาไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ
ไปเดี๋ยวไปหาหน้ำใหม่ก่อนพี่น้องนี่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย อืมนอนในข้างมันเลยนี่ อืม ตูดมันนะ ตูดมันก็แสบคือกัน สองอันแต่ว่าอันน้อยพี่น้องเอ้ย อืม อ๋อสองอัน ไป เดี๋ยวเราเบิ่งอีกเอา เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย ตูดมันนะโมแม่นแนงมัน โมแม่นนอมันตูดมันตูดมัน บ่ตีเพิ่นก็ซอกหาอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย อืม นี่ ลุกเร็ว มันก็ บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย พอได้กินอยู่ดอก ปอกาไล่ ซ้ำนอมนั่นแหละ แซ่บเลยต้มจืดง่ายนะไม้อันนี้ น้อย ไล่พี่น้องเอ้ย แองมันนั่นนอมันนะ บ่แม่นนอมันซ้ำบ่ผิดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ โตดมันพี่น้องเอ้ย อยู่ในก็อยู่ในแหละเอาจมูกไหล มา กอดด้วยบาดนี่ เอ้ย อยู่ในได้ซับหญ้า อุ้ยอ่อนขนาด นี่ ได้แต่โตดมันพี่น้องเลย ส่องหาไปน้ำมันนี่แหละ มันจะค้ายากแน่แน่น้ำใหม่ยำ เห็นเดียวเห็นเดียว อยู่ไหนพุ่นอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้นอใหญ่อีดีนี่นอมันได้ไรนี่ โอ้ ผมก็ยาวนะผมมีเวลาไปตัดเพียงเลย จังมือ มีเวลาไปตัดผมก่อน โอ้ นอใหญ่ขนาดนี้ อ๋อตัว ไม่ได้เขาเอาอะไรมีแต่เสียมยืดเข้าไปเลย มันอยู่หก เพื่อสิได้นอหนึ่ง คือยากเนาะ เพื่อสิออกมาได้ มันขาดเด้ แต่ว่าเกี่ยวออกมาเขาเอาบ่ได้ ว้าว นอใหญ่มัน นี่ นอใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย พอตัว ไป ว้าว เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย นี่โอ้ เกี่ยวเบิ่งในขี้ดินเลย ว่ามันกำลังพ่นฝนตกเมื่อคืนนี่นะ แห้งเติบ บ่ได้โทรถามแม่น้องกิ๊บเพิ่นฝนตกบ่ทางบ้านเพิ่น อืม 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 ดีเด่น ว้าว อืม นี่ โอ้นี่เห็นอีแล้วเนาะนึง เดี๋ยวเบิ่งบอตีเพิ่นเพิ่นหน่อยท่านบอตีเพิ่นเห็นบ่
เห็นเห็นเห็น
โอ้เพิ่นว่าเห็นเห็นใช่ใช่
เจ้าเห็นบ่
หลายบ่
เอ้ยหลายหลายหลาย
โอ้โตดมันพี่น้องเอ้ย
เต็มเลยเหรอ
พอ เดี๋ยวซับเอาก่อนเต็มเลยเพิ่นว่าโอ้ยมานขนาดบอตีเพิ่น
โอ้
อุ้ยเดี๋ยวซับเอาก่อน
เห็นตัวกูเลย
อ๋อ เดี๋ยวซับเอาก่อน อืม โอ้ย หลายคักหลาย เกือบอยากพ่อเลย โอ้ย เบื้องนี้ดิ สอบเบื้องนี้ก่อน อืม โอ้ย ยากขนาดมันลูก อืม พอดีเลย เกือบจะขาดครึ่งเลยนะ นี่ สองนอตัวนี้ ยังอยู่อยู่หันหันหันเห็นไหมโอ้สามสี่นอพนพี่น้องเลย ว้าวว้าว ว้าวว้าว พี่เร็วนี่ อู้ ลงห้องเลยพี่น้องเลยเปียกหมดเลย เย็นเย็นห้อน อืม อืม อ่า อืม เกือบพอเลย ได้ได้ กอเดียวพี่น้องเลย หยาบแท้ ฮะ หยาบขนาดพี่น้องเลย อืม ผมกุนเลย ว้า นอบักใหญ่มันพี่น้องเลย รอหาเบิ่งในนี่ก่อน แนมหาปืนหาส่องหา นี่พี่น้อง อืมตดมัน ไหนดับบาน หักเอาเลยนะ เออ อ้อแข็งแข็ง โอ้ สันโพด อืมสันโพด นี่ตัวนี้ เสื้ออยู่ในโพด สันเก่า กินได้อยู่หรอมะ อืม นี่ นี่ โอ้ มันพอปุ้งปุ้งอยู่ในพี่น้องเอ้ย อืม ไหลสามแหนงตัวนี้
ดีดีดี
โอ้ กินเดี๋ยวมันหกแหนงมันนะ อืม
ดี
ไอ้นี่
ดีดี
โอ้ แหนงมันบ่
อืม
แหนงมันนะเนาะ แหนงมัน อืม นี่แหนงมันสวย
ได้บ่
อ่ะ แข็งแข็ง มันแข็ง อืม อืม หักไหลสั่นพี่น้องเลย ที่จริงมันก็ยาวเห็นแล้วนี่อยู่ปลายนี่ เบิ่งเอาเสียมซับมา ออกเด้อเสียมถือ เอา
มันกำลังโป่งอยู่
เจ็ดโล เก็บแล้วเก็บเอา โซ่หาม
มันกำลังโป่ง
ออกเลย ฝนตกเมื่อคืน ออกเลยโซ่หาเบิ่งในที่ดินนี่ อ๋อ เห็นแล้วพี่น้องเลย โอ้ อืม โอ้ ตกน้ำเลย ย่างรอตามน้ำพี่น้องเลย บ่ตีเพิ่นก็ถือกระตาย่าง เห็นบ่ แน่เบิ่งมึง
เร็วเร็วเร็ว เนาะเนาะ
แหนงมันบ่
เออ เนาะเนาะ
โอ้ยโนมัน เอาซับเอานี่ ซับเป็นบ่ เดี๋ยวบ่ตีเพิ่นซับพี่น้องเลย อืม โอ้ยตกน้ำแล้ว เสร็จเลยผู้ นี่ ผู้ อ่ะตอนนี้บ่ค่ำกะเช้าแล้วแต่หาหน่อไม้พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอีพ่ออีแม่แล้วเฮ็ดหยังอยู่อยู่สวนพี่น้องอยู่เถียงนะไป เดี๋ยวไปเบิ่งแล้วเฮ็ดหยังอยู่เถียงนี่ตอนนี้ก็มาฮอดเถียงนะเราจักตอกพี่น้องเอ้ยสองเฒ่าแล้ว
โอ้สบายดี
จักตอก จักตอกขาย
จักตอกเพราะได้อันซื้อ
เขาจะสร้างตอกพี่น้องเอ้ย
บ้านซื้อยาสูบนี่แล
สบายด้
ว
ี
อืม
จักตอกขายได้นี่เด้อ
น้ำความสุขความยากนี่แหละอืมอืม
นี่
บ่ได้ซื้อเกลือไปได้เป็นนัวพี่น้องเอ้ย
เออ
มันลงโศกแล้วก็บ่อยู่
แม่น้องโศกก็ไปละ
เราอยู่ไทยพุ่น เรามีเบียก
ใส่ผู้น่ะก็ไปละ
หลายพี่น้องเอ้ยละละหลาย
จักเสียใจมิตรอยู่กับผู้หลานแหละ ผู้เดียวนี่
ไปเดี๋ยวเฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยบาดนี้ นี่เดี๋ยวถอกกับไม้ก่อนพี่น้อง อ๋อ หลายเติบ กินบ่หลายคนพี่น้องเอ้ยสี่คนกิน
เขาก็ว่าหามาเอาเป็นนอก
เดี๋ยวปอกก่อน เดี๋ยวปอกก่อน กินแดงพี่น้องเอ้ยหากินแดง ปลาไว้แกงกินแดงขนาดนี้
เก็บใบนี้เลย
ว่าเขาเพ่นก็กินแล้วนะ
แม่ ก็จะพออันนี้ ใครกลัวฝนที่ห้ำ
บอกง่ายเลยทำไมอันนี้ อืม
คือว่าสอง
โอ้ลอยใหญ่ขนาดตัวนี้
แม่เจ้าในป้าบูชาคำนะ
ดีนะนี่เขาเรียกยังสีเดียวนี่
หมด บ่เอาเฮ็ดมันแล้วแล้วก็ คิดเด้อดูเด้อ
อืม
หมดได้โลดปลดแน่ไพ่
ขี่แบบนี้ออกง่าย
มันทอนปลายหินกันเลย
ยึดเขาก็ไว้เนอะแกะ แกะโคกของลูกน้อยนึงบ่ร้ายหรอก ไอ้นั่งกันยังนั่งแหงได้สิโกงกองคำเด้
แต่ก็จะเป็นหยังแส่น่ะ คืนหรอก อันแน่มันบ่เน่าคันมันเน่ามันเหม็น
ตอนนี้ก็
นะพระหมออยู่ข้างนี่
ปอกได้แล้วนะ เดี๋ยวผ่านไปตอนหน่อยๆนะมีซอยผ่าน
ก็บอกเขาความ
ซอยเลยพี่น้อง
ร้อย
ซอยซอยบาดนี้
ร้อย ไปอย่างเดียว ทีนี้กับป้าก่อนเฮ้ยทำแล้วไปลูก
ตอนนี้ก็ซอยได้แล้ว หลายเติบเดี๋ยวล้างน้ำต้มผมใส่หม้อก่อนแล้วก็ล้าง
อืมมันล่าง
เดี๋ยวล้างมัน
ซอยมัน ไอ้คนซอยเขา คนเขา นี่เที่ยวมาคือยิ้มเขา
ล้างน้ำขมมันออกก่อน เอาต้มมันจะได้จืดไว้
กินเคยเขา แม่จะว่า
ล้างได้แล้วเดี๋ยวใส่น้ำ มา เดี๋ยวต้มบาดนี้ เดี๋ยวข้างบาดนี้ ไป เดี๋ยวหาเตรียมเครื่องไปทาบาดนี้หม้อน้ำมันก็พี่น้องเอ้ยปอ สุกแล้ว เดี๋ยวปรุงก่อน ตำข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย ตำข้าวเบื่อนี่ น้ำละนางน้ำกระย่องเนี่ยนะ นี่ตอนนี้ก็ตำได้แล้วใส่น้ำละนางลงไปบาดนี้ ส่งๆมันเข้ากัน อืม ไป เดี๋ยวถอกน้ำหน่อไม้ออก
เอามา
ถอกน้ำคมหน่อไม้ออกก่อน นี่ถอกน้ำหน่อไม้ลงโอ้ จืดครับ ถอกลงเบิดได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทำการแกงมันเราปรุงพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเด้อ
เจ็บเหรอ
คนบัดนี่ ตอกใส่น้ำไม้บาดนี่ ว้าวไป เดี๋ยวแกงบาดนี่พี่น้องเอ้ย
นะ
บาดนี่ อืม นี่ ปบวกๆเลยพี่น้องเอ้ยน่าจะสุกเลยเดี๋ยวปรุงก่อน หิวเข่าเลยอีเมลเราอยากเข่าเลย ทอก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่ได้อันนั้น บ่ไผน่ะว่า
ว้าว โอ้ อ๋อ โอ้ นี่พี่น้องกับข้าวแดงโมคำมาพี่น้องมา แกงหน่อไม้ใส่กระปูแดงบ่ได้กินล้นนะ คือสิแซ่บพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา ข้าวแดง ลงมา
กระปูนะ เป็นบอกกระปูแดง
แซ่บ
มาของข้ามมากระปูแดง คุณยง อืมก็น่าคุยเลย
ใส่เอียนเลยเนาะ ใส่ปลาเอียนมา
อืม ไหนจะหนักไม่แถวนี้ อืม กินน่ะก็ใช่ป่ะ
นี่หมอคำก็ได้กินข้าวกินน้ำได้เรียบร้อยนะพี่น้องเอ้ย หมอคำก็ขอจะได้ขอปิดคลิปเนาะสถานมีเนาะ ก่อนจะปิดคลิปก็ขอบคุณ เอฟ ซี คน ที่เข้ามาติดตามรับชมบ่คำตลอดมาเนาะไป คลิปหน้าพ้อบ่คำใหม่พี่น้องเอ้ย ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่คำหน่อยเนาะ